เจ Channel สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับผมนะครับ จ๊ะเอ๋ Channel ครับผม ครับผมมาที่หน้าเขื่อนครับ เดี๋ยววันนี้พาทุกคนมาเที่ยวหน้าเขื่อนครับผม ตามไปดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวไปดูน้ำในเขื่อนป่าสักด้วยนะครับผมบาย ครับก็ มีพญานาคครับ ตัวใหญ่สวยงามครับ ให้เซลฟี่ครับที่หน้าเขื่อน มีนักท่องเที่ยวมาครับผม ครับ มาถ่ายรูปมาเซลฟี่กับพญานาคกันครับ หางพญานาคก็ยาวแล้วครับ ลงมาถึงน้ำเลยนะครับ ในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับผม ที่หน้าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับเพื่อนๆ ครับ หน้าคู่ครับ ตัวใหญ่มาก ครับ มีเก้าอี้ให้นั่งด้วยนะครับเซลฟี่ นั่งพักผ่อนนั่งเซลฟี่ครับ ครับถัดจากพญานาคไปนะครับผมก็จะเป็นกุญชรครับ กุญชร คู่ครับผม มีกุญชรคู่นะครับผม กุญชรแปลว่าช้าง ครับผม ก็จะมีหาง คล้ายๆปลา มีครีบ ครับ คล้ายๆปลาครับผม กุญชรมัจฉา เป็นช้างกึ่งปลาครับ พญานาคตัวยาวนะครับผม หางก็ยาวลงไปในเขื่อนแล้ว ก็มีจุดให้เซลฟี่มากมายครับผม อันนี้ก็แดดออกหน่อยเนาะ ย้อนแสงหน่อยครับ ลพบุรีนะครับ ลพบุรีเมืองลิงครับผม ครับก็เป็นลิงถือทานตะวันครับ มีจักรยานนะครับจอดไว้ให้เช่าปั่นนะครับ เที่ยวชมเขื่อนครับผม มีจุดนะครับบริการนักท่องเที่ยวนะครับให้นั่งพักผ่อนหย่อนใจมากมายเลยนะครับหลายจุดนะครับยาวไปเลยนะครับผม ครับ แล้วก็ มีจุดนะครับผมจำหน่ายอาหารปลานะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการ ครับเลี้ยง ปลานะครับก็ลงมาให้ตรงนี้ได้ครับผม ครับจุดให้อาหารปลาครับ นี่ก็เป็นน้ำที่หน้าเขื่อนครับผม น้ำหน้าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ กับมีห้องน้ำบริการนะครับผมชายหญิงครับผม มีจุดให้นั่งชมวิวนะครับ มีที่นั่งพักผ่อนนะครับเป็นจุดๆไปยาวไปเลยครับ ร่มรื่นครับผม ไม่ร้อนนะครับผมอากาศข้างนอกร้อนแต่ว่าเข้าเข้ามาข้างในนี้จะเย็นสบายครับผม ครับ ต้นไม้ร่มรื่นครับผม สดชื่นครับ สบายสบายครับ นั่งกินลมชมเขื่อนครับผม ดูน้ำในเขื่อนป่าสักนะครับที่หน้าเขื่อน ก็เดินเล่นครับยาวไปครับผม ตอนนี้น้ำทางเหนือครับ เริ่มไหลมานะครับผม เต็มเขื่อนแล้วนะครับ ก็มาเที่ยวครับผมพักผ่อนหย่อนใจครับผม ประตูระบายน้ำนะผมอาคารระบายน้ำก็จะอยู่ด้านนี้นะครับ ทางขวามือนะครับเดี๋ยวเจ๊เอจะซูมให้ดูนะครับมีทั้งหมดเจ็ดบานที่เจ๊เอเคยไปครับผม พาทุกคนไปดูนะก็ตอนนี้ก็ปิดหมดนะครับผมทั้งเจ็ดบานนะครับเพื่อที่เก็บกักน้ำไว้ใช้นะครับผม ครับมีทั้งหมดเจ็ดบานครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดบานนะครับผมตอนนี้ก็ปิดหมดแล้วนะครับผม เป็นอาคารระบายน้ำนะครับผม ครับตอนนี้ผมก็มายืนอยู่บนอาคารระบายน้ำล้นนะครับผม อย่างที่เห็นนี่แหละครับผม ก็ปิดนะครับทั้งเจ็ดช่องเลยนะครับผม เพื่อเก็บน้ำไว้ใช้ครับผม ก็จะถ่ายไปยังจุดที่เจยืนเมื่อกี้เจยืนอยู่ฝั่งโน้นนะครับผมที่เห็นนะครับ ครับเมื่อกี้ผมยืนอยู่ฝั่งทางตรงข้ามนะครับผม แล้วก็ถ่ายมายังอาคารระบายน้ำล้นนะครับผม ฮะ ตรงจุดพักผ่อนหย่อนใจครับ นั่งกินลมชมวิวกันฝั่งโน้นนะครับผม มาดูฮะน้ำหน้าเขื่อนครับผมน้ำหน้าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ขอบคุณทุกท่านในการรับชมจ๊ะเอ๋ Channel นะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋ Channel ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของจ๊ะเอ๋นะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับกริ๊งกริ๊งกริ๊งนะครับผมครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปของจ๊ะเอ๋เนาะครับผม วันนี้มีธุระครับผมจริงๆแล้วจะมีสถานแสดงพันธุ์ปลาน้ำจืดด้วยนะครับเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวในวันหน้านะครับผมแล้วก็จะมี นั่งครับรถลากนั่งรถไฟนะครับกินลมชมเขื่อนนะครับเป็นรถลากนะครับผมครับ วันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยววันหน้ามาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับผมรักเจน้อยๆขอให้รักนานนะครับผมบายครับแล้วพบกันใหม่ครับผม
Kick.